สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันหยุด วันนี้ผมจะพามาชมกล้วยนะครับ ชมกล้วยที่ปลูกไว้ ข้างรั้วนะครับ อ่า ตัวนี้กำลัง จะแตกปีออกมานะครับ ครับข้างรั้วปลูกไว้เป็นแนวกันฝุ่นนะครับ เป็นแนวกันฝุ่น แถมได้กินด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้ตัดปีไปแล้วครับ ตอนนั้น ตอนนั้นก็มีอีกอันหนึ่ง นะครับ ตอนนั้นครับ นะครับ ตอนนั้นกำลังแตกปี อันนี้เป็น เป็นทุกกอนะครับอ่ะตัวนี้ แตกปีขึ้นมา ตัวนี้ต้องตัดต้องตัดปีแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดปีเขาจะ เอาเอาอาหารไปเลี้ยงปี นะครับ เขาจะต้องแบ่งอาหารส่วนหนึ่งไปเลี้ยงปีทำให้ ลูก ไม่โตเท่าที่ควรนะครับ นี่ อันนี้อีกประมาณเดือนนึงก็ได้ตัดแล้วนะครับเนี่ย ครับ นี่ครับ แล้วก็ ทางนี้ก็เป็นแนวรอบบ้านเลยนะครับต้นกล้วยรอบบ้านเลย ตรงนี้เทคนิคที่ผมใช้แล้วได้ผลก็คือว่า ในกรณี ต้นกล้วยของเรานะครับ มันจะออกลูกมาเรื่อยๆนะครับ เราต้องตัดหน่อทิ้งนะครับ ตัดหน่อทิ้ง เหลือไว้แค่ประมาณต้นหนึ่งถึงสองต้นเท่านั้นนะครับ ต่อหนึ่งกอ จะทำให้ เขาออกผลผลิต ตลอดนะครับ แล้วก็ลูกสมบูรณ์ด้วย สำหรับการรดน้ำนะครับ ผมจะรดน้ำ เปิด เปิดตรงนี้แล้วก็ปล่อย ผ่านท่อ พี อี ไปเลยนะครับ ตรงนี้ ปล่อยผ่านท่อ พี อี ไปเลย อืม กล้วยเป็นพืชที่ต้องการน้ำพอประมาณนึงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราให้น้ำเขาในช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งเนี่ย เขาจะสามารถ เติบโตได้ตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ให้ลูกที่เต็ม โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีภารกิจตัด อ่า ตัดกล้วยที่มันสุกแล้ว เอามาบ่ม เพราะมันมันมันสุกแค่บางลูกนะครับ โอเค อันนี้ก็ พาชมสวนกล้วยนะครับ ที่เป็นรั้วข้างบ้านกันฝุ่นครับ เพราะว่า ถนนตรงนี้เป็นถนนลูกรังนะครับ จะมีรถวิ่งผ่านก็จะมีฝุ่น เราก็ทำแนวรั้วที่สามารถกันฝุ่น แล้วก็สามารถนำมารับประทานได้ด้วย โอเคครับ สำหรับวันนี้ พาชมกล้วยเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ